สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเพ็ญศรีหอสกุลค่ะ เป็นประธานกลุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันเป็นประธานกลุ่มของโครงการต่อยอดทำร้านอาหารและสินค้าโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ ช่วงนั้นที่พี่ได้รับก็เป็นช่วงโควิดคิดหนักหน่อย แต่พี่ก็ไม่กลัวคิดหนักเพราะเราทำของอร่อย พี่ขายทางออนไลน์ทางเพจ เลยตัดสินใจไปเข้าร่วมโครงการกับเวนเสิร์ตนั้นให้มารับของทีนี้ตอนช่วงนั้นเขาว่า สะเทือนไหมทางร้านพี่พี่บอกไม่สะเทือนเลยเพราะเราได้รับเงินนั้นเราก็เริ่มขยายกิจการของเราได้แล้วใช่ไหมเพราะเราสร้างอาคารเรารับอยู่แล้วพอได้ตังค์ปุ๊บเราก็ไปซื้อ ถ้วยจานช้อนอะไรมาอันนี้ก็พี่ก็ได้ส่งทางของเราเราก็อยู่ได้ช่วงโควิด ทางครอบครัวตั้งกี่ชีวิตเกือบยี่สิบชีวิตเพราะว่าทางสามคนมีลูกมีแฟนเราก็อยู่กันอย่างสบายเราก็ขายขายไปเรื่อยๆจนว่าโควิดขอให้เปิดพี่หยุดตอนนั้นทางร้านก็ประมาณสองเดือนได้นะช่วงโควิดกันพี่ได้ได้ตังตัวแรกเลยทางกองทุนของบทบาทสตรีตัวแรกมา นั้นเราก็ตกใจเหมือนกันว่าจะทำยังไงแต่เราก็ขายทางออนไลน์เลยที่เคยสั่งอะไรเราก็ทำใช่ไหม พี่ก็ทำจนจนสำเร็จตอนนั้น ก็มีคนเก็บนะช่วงนั้นเนี่ยที่ทำไปเลยเก็บหักหักขา ค่าใช้จ่ายแล้วพี่ก็เก็บตังไว้วันละสามร้อยบาทถ้าวันไหนได้กำไรเยอะ ก็เก็บห้าร้อยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วคนที่เหลือจะให้ ตอนนั้นตัวเลขพี่ผ่อนหกเดือนสี่หมื่นกว่า เราก็เหลือตังเราก็เอามา ปั่นกันอีกสามสี่คนอ่ามามาใช้จ่ายก็ทำจนมาเรื่อยๆจนพี่ได้ได้รับความสำเร็จ ก็มีโคกหนองนาโมเดลอยู่นะคะก็เช่น ปลูกผักสวนครัวผักที่ใช้เนี่ยมีตะไคร้ หน่อข่าขมิ้น นี่เราก็เอามาใช้ในในในทำเครื่องแกงของไตปลาแห้งนะคะ ทางร้านของฉันเฉลี่ยแล้วนะประหยัด เดือนหนึ่งหลายตังที่มาใช้ในในในร้านอาหารนะคะเพราะว่าดิฉันปลูกเองปลอดสารพิษแน่นอน โควิดเหรอฉันไม่กลัวหรอกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกค่ะ